ฟลุ๊คมีคนบอกว่า5,000บอกรักฟลุ๊ค
เอาไปให้หมดบัญชีเลยไหม
เฮ้ย อย่ามาเล่นกับเนทนะเนทคนบอกให้
ไม่เดี๋ยวมาเลย ห้องน้ำมานะ
วิบแล้ว
เออ
ตอนเช้าตื่นมาก็ไปชั่งเลย57 เที่ยงก็59เหมือนเดิม
อ๋อ
ตื่นเช้าก็ไปดูน้ำหนักลง2 โล
ไปเช้าลง
ก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ย ง่ายแล้ว
ครับ ได้พี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมว่าจะเข้าแล้วพอพรุ่งนี้เดี๋ยวไปทำงาน
ฟลุ๊คมีคนถามว่าพรุ่งนี้ฟลุ๊คปล่อยเพลงกี่โมงคะ
อะไรนะ
มีคนถามว่าฟลุ๊คปล่อยเพลงกี่โมงคะ
1 ทุ่มครับพรุ่งนี้1 ทุ่ม
นี่ลืมบอก เอฟซี ดูนี่แก
จัดไปครับเดี๋ยวผมบอกให้
เรารู้จักกันนะครับ
ไว้เบ๊เดี๋ยวผมไปตุลา
ฟลุ๊คทำไม รอทุกวัน
โย่ทำงานไหมครับตัวอย่าง
เราว่าเป็นว่าอะไรเหรอ
ได้ครับแต่ว่าวันนี้ผมไปนะเดี๋ยวผมติดได้ยากผมปล่อยเพลง
ร้านทองกุ้งเผาเด้อน้องเนทอยู่มุกดาหารผ่านมาแวะ
ผมจริง
หาเด้อเลี้ยงเขาอยู่ตรงแถวไหนหรอคะพี่สาว หนูคุ้นๆอยู่แต่หนูจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน
น้องเขาไม่ได้คิดแต่ว่าโจ้ไปยิ้มเพลง
น้องเนทมี
โย่ล่อดีน่ารักโย่
แพนลงใต้ไหมยังไม่มีเลยค่ะดึกๆเวลาพูนอนไม่พูนอยู่มาสัก โอ้ดึกๆคือเวลา
ครับได้ครับพี่โย
แบบว่า
ได้ครับ
ใช้ชีวิตของเราในยามเมื่อกันแรก
60นะพี่โย60นะ70 70 70นี่ครับดีครับดีครับ ถึงอยู่ไกลใจ เอาเลยไม่เอาเลย เอาเลย พี่น้อง ครับ จากคนนี้จะได้ ของพี่บอยไง เนี่ยมันอยู่บ้านน้องผมร้อยนะพี่น้อง
กูไม่สนใจ เขา กำลังสับกันอยู่กับคน เราก็ ขนมสิเบิร์ดแล้วบางทีอยู่มาก โอ้ย พี่เอ้ยครับทักเอ้ยพี่เข้ามาหน่อยครับไม่มีไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยขอบคุณนะคะ
ครับผมไป
ขอบคุณทุกคนที่จะส่งของมาให้ตรงนี้นะคะ คือแบบทักมาเยอะมากนะคะ
ตู้เป็นที่ใส่โอ๊กแล้ว
คุยเยอะมากขอที่อยู่ตรงนี้ไปเยอะมากนะคะขอบคุณ
ต้องมาลงไปต้อนในชู ร้อย ยังเป็น
ตรงนี้ร้องเพลงหน่อยพี่ฟุ๊ก กางเกงค่ะ ทักแชทได้เลยค่ะ มือนี่ว่าสนใจบ่คือ
นี่เรามา 2,000
อะไร
นี่เรามา2,000เร็ว นี่มันเอาเบียร์พวกไป 2,000เลยอ่ะ
ค่าอะไร
โกนพวกตู้หวานท้ายเหลือเงียบ2,000
ค่าอะไร
โอ้อะไรหลา2,000 พี่บอยบอกว่าห้าวนะแบบนี้ก็มีเหรอ
จะไปฟ้องพี่บอยทำไม
แบบนี้ก็มีเหรอของพี่บอย10,000ยังไม่พูดเลย
พี่บอยหนูต้องเอาเยอะกว่านี้ใช่ไหม
อะไรนะ
หนูต้องเอาเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่น้องทำถูกแล้วน้องทำถูกแล้วน้องทำถูกแล้ว ใช่ใช่น้องทำถูกแล้วน้องทำถูกแล้วแบ่งพี่ด้วย500 โอเค
เนี่ยเห็นไหม
อยู่เฉยๆก็ได้ตังค์ไปใช้ฟรี2,000โอ้ย ฝากความคิดถึงไปกับสายลมช่วยพัดพา
ถ้าไม่สนใจอีก1,500
1,500เหรอ
คือมือนี้ยังเป็นเงินเป็นทองเอาเบิร์ด
ได้แล้ว 1,500ที่ชั่วคราวหรือว่าค้างคืนครับ ป้าตกป้า
ไม่สนใจ1,500
อ๋อคือ1,500 1,500ค้างคืน 500 1,500นี่ค้างคืนไหม
บัว
ทุกคนที่ได้ใครเจอรถคันนี้นะครับ แอบดักล้อได้เลยนะครับคันนี้นะครับ
ได้
ดักล้อได้เลยนะครับคันนี้รถพี่บอยนะครับดักล้อได้เลยนะครับเนี่ย
อันนี้นะครับอันนี้นะครับ
อันนี้ของผมครับพี่
อันนี้ผมปล่อยลมล้อเลยนะครับผม
ถึงบ้านนะพี่
นี่จะเอาให้ฟุกหมดตุเลยเหรอ <laughs> ยังเป็นเงินเป็นทองเอาเบิร์ดได้ค่ะมือนี้เงินทองหายากค่ะ คาถาค่ะดอก2,500อยู่กินกับยาหามดาหามใส่ปุ๊กกินปุ๊กได้ปุ๊กใส่ปุ๊กสอง
เนี่ย
ตลกแก
ก็นั่นไงตัวเองเขาก็ให้ตัวเองไปแล้วไงยังเหลือ500ไง
บ่แม่นได้น่ะอันนี้ค่าเครียดได้นี่ ค่าเรื่องเงียบไปซื้อได้นี่ ไม่ใช่ อันนี้ค่าเรื่องเงียบไปซื้อ โอ้ยทุกคนหนูก็จะมันคือสิมันไล่ทำไมนี่สิไล่คู่มือเลยสิหาเรื่องเครียดสิหาเงินคู่มือเลยมันเป็นการหาเงินประเภทหนึ่งหรือเปล่า เป็นการหาเงินประเภทหนึ่งหรือเปล่านะ
ได้กินแต่หมูกระทะชาบู
กินตอนไหน
บิงซู วันนี้ก็ไปกินในฮัลโหลตัวเอง เขาถึงบ้านแล้วนะคะทุเรียนมาถึงแล้ว เขาแกะทุเรียนดีกว่าเขาก็บอกว่าเอ้ยทุเรียนแกะพรุ่งนี้นะ งั้นเดี๋ยวเขาออกไปกินหมูกระทะนะไปรถกระบะกับน้องไปในเมือง20 กิโล คงจะผอมนี่แหละ
<laughs> เขาแรงเนาะเบิดมือเขาก็กินข้าว
โอ้ย ดูเขานี่
น้ำหนักลดน้ำหนักลดจ่ายหมูกระทะถ้าน้ำหนักเพิ่มจ่ายเงิน
เขา ก็
เขามาคุยกัน
ยำ
ทุกคนเป็นพยาน
เลย
โลละพัน ถ้าฟุกลงหนูก็ให้ฟุกโลละพัน
ทุกคนใครมี Clubhouse เข้าไปดู Clubhouse นะครับตอนนี้ห้องเรื่องอะไรพี่
ไม่รู้ห้อง number one เลยตอนนี้
ไม่มันขึ้นมาเป็น Clubhouse
มาทุกสอนแอนอะไร
อ๋อ Clubhouse ของมาตุสอนนะครับ Clubhouse นะครับใครอยากรู้เข้าไปดูเลยนะครับ
ขับเขาคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไรนะครับผม
มาทุกสอนกับอะไรไม่รู้
ไม่รู้อะไร
เห็นเขาเชิญเข้าไปดู
ผมขี้เกียจเข้าไปดูครับ
เขาคืออะไรอ่ะ
ผมเขาก็ไม่รู้ว่า Clubhouse คืออะไรเห็นก็บอกดังตอนนี้ดังมาก Clubhouse ดังมาก
4,000 คนเข้าไปดู
ดังที่ไหน
Clubhouse 4,000 คนไม่รู้เดือดเรื่องอะไรก็ไม่รู้
มาทุกสอนกับอะไร
อยู่ในขับเขาคืออะไร
พักล็อกเลย
ไม่รู้ Clubhouse คืออะไรไม่รู้ฟัง Clubhouse อยู่ครับนั่นน่ะมีพี่เขาฟังอยู่ด้วย เขาไม่รู้ว่า Clubhouse คืออะไร
มันเป็นยังไงบ้างเนี่ยเล่ามาที่เห็นเขา มาเล่าให้ฟังกัน เยอะมั่วมั่ว
อืมเดือดมากเขาว่าเดือดมาก ใช่ พี่ดูนะ
ใครดูเหรอตอนนี้
เราขี้ขลาดไปยุ่งเรา
คืออะไรไม่รู้สอนคือ
บี
คนเรายุ่ง
อะไรอ่ะเดือดมาก
ตัวเอง
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันช่างเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าสนใจเราทำผลงานของเรา
เราคนแต่เรื่องของเราดีกว่าพรุ่งนี้ผมว่าจะไปขอเนทด้วย
ฮะ
จะไปขอเนทที่บ้าน
อ๋อมึงโอนได้1,500นี่มึงจะนั่นเหรอขอ 2,000นี่2,000มึงจะไปขอเขาเลยเหรอ
2,000 ผมบอกไปเอามาอยู่ด้วยแล้ว
พี่บอย
ว่า
พี่บอยพี่บอยเป็นพยานนะถ้าหนูลงโลละฟุกให้หนูโลละพัน
เนี่ย แล้ว
หนูก็ให้ฟุกโลละพันพี่บอยต้องเป็นพยานถ้าหนูลงจริงฟุกต้องให้หนูจริงๆ
เดี๋ยวเอาพี่หุ้นด้วย โล200หุ้นด้วยหุ้นด้วยเอาหุ้นด้วย
พี่อยู่ฝั่งไหนเอ้าพี่อยู่ฝั่งไหน
ฝั่งไหนดีวะ ไหนดีวะพี่ต้องอยู่ฝั่งพี่น้องชายพี่อยู่แล้ว
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เดี๋ยวเราค่อยไปคุยนอกรอบกัน
โอเคเลย
ตัวเองเขาง่วงแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยไปเตรียมเดี๋ยวเราค่อยไปเตรียมกันเลยเราค่อยไปเตรียมกันแบ่งคนละครึ่งนะเดี๋ยวเราค่อยไปเตรียมกันโอเคโอเคโอเค
เขาหลับไปนะ
โครงการคนละครึ่ง ต้องเข้าแล้ว
ใช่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 
บอกว่าหรือเป็นเงินเป็นทองหรือมันคืออย่างนี้เด้อพี่น้อง
ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่จะชวนฟุกกินเบอร์เกอร์ทุกวันเลย พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวชวนไปกินติ่มซำก่อน อย่าลืมนะอย่าลืมนะคนละครึ่งคนละครึ่ง
กูไปได้แล้ว
เออไปแล้วอุ้ยแล้ว
ฟวก ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพี่บอย พี่บอยตด
พี่บอยไม่ได้ตบพี่บอยใช้ปาก พี่บอยกวนเฉยๆวันนี้ทุกคนต้องเข้าใจคุณเขานะคะเพราะว่าวันนี้เขาไปวิ่งมาเขาเหนื่อยมากค่ะวิ่งประมาณรอบหนึ่งแล้วก็กลับมาก็ ไป ซื้ออกไก่มากินก่อนแล้วก็มาสร้างภาพในบิโก้นิดนึงแล้วก็ พอแบบไม่ได้อยู่ในกล้องเขาก็นู่นค่ะทุกคน คนอื่นไม่เห็นแต่เราเห็นค่ะ <laughs>
ป่วย
คือโต๊ะคอยแท้
คนมัน คนมันจะผอม
คือโต๊ะคอยแท้
ตบคอยบ้าอหย่างวะ
ห่วยคนเด้อนี่ลูกไม่พอไม่แม่เด้อ
อย่างอ่ะลูกพ่อแม่เนี่ยลูกเคยเหรอ
ลูกไม่พอไม่แม่คือกันเด้อนี่
เออไว้อย่างเงี้ยอยู่แล้วบอกให้แม่
เออ เอาที่ล่ะ
เรื่องเหี้ย
ห่วย บ้า
ป่วยเหี้ย
ฟุกอาบน้ำเลยนะคะทุกคนเขาไปวิ่งมาแล้วเขาก็มาอาบน้ำเลยค่ะ เพราะเขาเห่อชุดนอนใหม่ค่ะเขาใส่ชุดนอนทั้งที่เขาไม่แกะป้ายค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าเขาใส่ ชุดนอน
ผอมเปล่าพี่บอยผีมากเลย แม่ฝนจะฉันนอน อะไร
อะไร
อะไร อะไร อะไร
เปล่าอะไรฟุกแม่ออนขึ้นพูดอยู่ค่ะตอนนี้ในครับเราไลฟ์สดได้เหรอในครับเขาอะ
ตัวเองเขาง่วงอยู่
นอนถ้างั้นฟลุ๊คก็นอนได้แล้วเดี๋ยวเนสจะลงไลน์แล้วค่ะ
ตัวเองไม่โทรหาเขาอีก
อะ
เออ ง่วง
นอนได้แล้วเดี๋ยวเขาจะปิดไลน์แล้ว
ตัวเองจะคุยอะไรกับเขา
เอ้ยเดี๋ยวคุยโทรไปหา
ก็โทรหาไผ่เด้อ
บ่โทรหาไปก่อนเด้อ
โทรมาก่อนทุกวันห่วย
หรอ ตอนใดล่ะ
ทุกวัน
บ่แม่น บ่เคยโทรไปเด้อ
พอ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 
บ่ได้โทรไปจักเทื่อ
บึ้อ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 
อ่า
บึ้อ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 
พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะคุณฟลุ๊คทิติกร เขาจะปล่อยเพลงใหม่เวลา 1 ทุ่มตรงนะคะทุกคน เผื่อว่าแบบเขาแบบไม่ได้มาโพสต์เฟซแจ้งทุกคนเพราะว่าเขาใช้เน็ตอบตอยู่ช่วงนี้ก็ให้ทุกคน ก็ตั้งเวลาไว้นะคะ1 ทุ่มตรงนะคะพรุ่งนี้ยิ่งเจ็บยิ่งจำนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนฝันดีนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายทุกคนเลยนะคะ ฝันดีค่ะขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูน้องนะคะ ค่ะ
อืม
เดี๋ยว บ๊ายบายค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาร้องเพลงให้ฟังนะคะทุกคนพรุ่งนี้มาแก้ตัวนะวันนี้ไม่ได้ร้องขอโทษด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ